สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องหมอฟ้ากันอีกแล้ว วันนี้มาทำคลิป random นะคะ ในหัวข้อ เร็วๆนี้เขาจะ take action อะไรในความสัมพันธ์นะคะ เร็วๆเขาจะ action อะไรในความสัมพันธ์ไหมนะคะ มาดูกันเนาะนะคะ ขอพลังงานของคุณและเขาหน่อย เดท บางคนเลิกกันไปแล้วนะคะเนี่ย อ่า แต่ดูยังไม่ยอมเลยเนาะ ดูยังไม่ยอมแพ้เลยนะ นะคะ เออ ไม่ยอมหรอก คือคนนี้เป็นคนที่ใช่แล้ว อยากขอโทษ นะ ยังอยาก อืม ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่อะนะคะ ยังรักยังรอ อ่า อืม ความสัมพันธ์นี้ ในความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์อาจจะเจอ อ่า สถานการณ์อื่นเข้ามา เป็นปัจจัยนะคะ ในความสัมพันธ์ เลยมองว่า อ่ะ ไม่เป็นไร ฉันไม่แคร์หรอก โน่นนี่นั่น แล้วแต่อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะ แต่พอไม่มีการจริงๆกลับรู้สึกว่ารับไม่ได้ ไม่โอเค ยังอยากได้ความสัมพันธ์นี้กลับมาอยู่ประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของคุณและเขาเนี่ยมันเหมือนอารมณ์ว่ามัน อ่า ในกรณีที่มีความรู้สึกเพิ่ง เพิ่งเริ่มคุยกันเนี่ย คนคนหนึ่งเพิ่งอาจจะเพิ่งเคยผ่านความผิดหวังเสียใจมานะคะ เพิ่งผ่านเรื่องไม่ดีในความรักมา และกำลังพิจารณาที่จะเปิดใจในความสัมพันธ์เนาะ ก็อาจจะต้องรอประมาณนั้นนะคะ ประมาณนั้นเลยอ่า แต่ว่าดูแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์เนี่ย หมอฟ้ามองว่ามันพัฒนาไปได้ และยังไปต่อกันได้ เพราะดูความรู้สึกของคนทั้งคู่เนี่ย มัน มันโอเคต่อกัน แต่ว่ามันมีอะไรกั้น มันเป็นตัวกั้น มันมีกำแพงกั้น มันมีอะไรที่เป็นทิฐิอีโก้หรืออะไรก็ตามนะ ที่เป็นตัวกั้นอยู่นะคะ นั่นเอง อืม แต่จริงๆมีความรู้สึกดีต่อกันเนาะ แม้ใครคนหนึ่งอาจจะเจอเรื่องราวในอดีต มีอดีตที่ไม่ดีมา อยากเริ่มต้นใหม่ก็ ก็มีความอยากเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าอดีตทำให้เขากลัว ประมาณนั้นนะคะ ทั้งคุณและเขานะคะ อ่ะ อดีตในที่นี้อาจจะเป็นของคุณและเขาก็ได้นะ แต่มันทำให้มัน มันไปโฟกัสอดีตอะ เออ มันไปโฟกัสอดีตอะ อืม แต่จริงๆอะ มันไปต่อกันได้อะ ขอดูความรู้สึกของคุณและเขาในเวลานี้ที่มีต่อกัน สถานการณ์วุ่นวาย ความวุ่นวาย รอให้สถานการณ์สงบนะคะ เขาบอกว่าเขาอาจจะนิ่งนะ อาจจะดูนิ่งเงียบ แต่เขายังไม่ได้ปล่อยมือจากคุณนะคะ เขาก็ยังคิดถึงและยังต้องการคุณอยู่เนาะนะคะ แต่ตัวเขาตอนนี้รู้สึกว่าแย่ มันอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เขาขอพิจารณาก่อนนะ เขายังกลัวเรื่องของความรัก กลัวการเริ่มต้นใหม่เนี่ย เห็นปะ จริง แปลว่าเขานะ ก็บอกว่ามันมีใครสักคนหนึ่งยังกลัวอยู่นะคะ กับการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เออ แล้วความรู้สึกของเขาออกมาแบบนี้ก็รู้เลยนะนะคะ เพราะเจอเรื่องแย่ๆมา เจออะไรแย่ๆมาแล้วก็กลัว หรือคุณและเขาอะเคยมีเรื่องที่แย่ๆต่อกัน แล้วมันทำให้รู้สึกว่าเอาไงดีนะ จะเริ่มต้นกันใหม่เนี่ย มัน มันจะดีไหม มัน มันจะโอเคหรือเปล่า เนาะนะคะ ความวุ่นวาย ความรู้สึกสับสน ใช้คำว่าสับสนวุ่นวายในใจมากกว่านะคะ รอขออยู่กับตัวเอง ขออยู่เงียบๆ ไม่ได้ปล่อยนะ ไม่ได้ ไม่ได้ไปไหนนะ แค่ แค่ แค่อยากรู้ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่า อ่ะ ถ้าเป็นคนที่ใช่ เขาน่าจะจัดการกับตัวเขาเองได้นะ ขอจัดการกับตัวเอง อ่ะ ดูดิว่าเขาจะจัดการกับตัวเองยังไงเร็วๆนี้ อ่ะ เขาจะจัดการกับตัวเองได้ไหม ฮะ เร็วๆนี้เขาจะ <laughs> จัดการกับตัวเองได้ไหม อ้าว ไม่มีคุณเขาก็เหงานะ เออ นะ ตัวเขาอยากจะเสี่ยงเหมือนกันนะเนี่ย นะคะ อยากจะรู้ว่าเสี่ยงก็ยังต้องขอร้องเนาะ นะคะ อืมโอเค ตัวเขาจัดการได้ค่ะ ดูแล้วนะ เขาจะจัดการกับตัวเองได้นะคะ นั่นเองนะ เขาจะเหมือนคนที่เข้มแข็งอีกครั้ง แต่ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่จัดการกับตัวเองยากสักหน่อยนะ King of Swords เนี่ยเป็นคนที่ปากแข็งอะ จริงๆเขาจัดการกับตัวเองได้นะ เขาจัดการแล้วนะ <laughs> เออ นะคะ จัดการกับตัวเองได้ลืมทุกอย่าง พยายามฮีลความรู้สึกตัวเองนะ พยายามเติมเต็มตัวเอง พยายามปรับพลังงานให้มันสมดุล ทำอะไรก็ตามที่ทำให้เขามีความสุขอะ เขาก็อยากจะทำนะคะ เออ เขาจัดการได้นะ แต่เขาขี้เก๊กมากกว่า ต่อให้เขาจัดการได้ เขาก็จะมีเก๊กๆฟอร์มๆอะนะ โอ้ นี่เหมาะ เหมาะ เหมาะเลยกับหัวข้อเราก็คือเขาจะ action อะไรไหม คือนางจัดการกับความรู้สึกของนางอะนะ ได้ ได้ ได้ดีขึ้นมากเลยแหละนะ ปรับพลังงาน ปรับจิตใจของตัวเองได้ดีมากแหละ แต่ความที่เป็นคนที่รักใครยากมากกว่านะ นางเป็นคนที่ในกรณีที่คุณและเขารักกันอยู่แล้วนะ แต่ว่ามีประเด็นกัน ก็คือเขาอีโก้ แล้วก็ทำเป็นปากหนักปากแข็ง ทำเป็นเก๊กอะนะ ในกรณีที่เขาเพิ่งผ่านอะไรมา ก็คือทำ ทำเหมือนยาก แต่จริงๆอะใจน่าจะไปแล้ว ทำให้มันยากเฉยๆ อันจริงๆ ทำให้มันยากนะ <laughs> เรื่องมันก็คงง่าย ง่าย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  แต่เขาก็ไม่อยากให้มันง่ายๆไง เออ เหมือนคนตั้งใจที่ไม่อยากให้มันง่ายๆ อะไรแบบนั้นน่ะ ทั้งที่มันง่ายๆ <laughs> ชอบทำให้มันยาก ไม่เข้าใจนาง อ่ะ ดูดิ นะ ขี้เก๊กขี้ฟอร์มแบบเนี้ยนะคะ ปากหนักปากแข็งแบบเนี้ย จะ action อะไรให้คุณได้รับรู้บ้างไหม และจะแสดงออกอะไรรับให้คุณรับรู้บ้างหรือเปล่า ขอดูหน่อยนะคะ โอ้โห นิ่งเฉย นิดหน่อยนะ มี มี Page of Page of Wands เนี่ยอาจจะแสดงออกนิดนึงนะ อาจจะมีการบางทีปกติคุณอาจจะเป็นคนที่ทักหาเขาตลอด แต่ว่าต่อไปนี้เขาอาจจะมีทักหาคุณก่อนบ้าง เออ ประมาณนั้นนะ นะคะ ทักหาคุณก่อนบ้าง เอ้า เฮ้ย ดูใส่ใจขึ้นอยู่นะ นะ ดูเข้าหา ดูแบบ อืม นะ แต่ก็ยังกลัวๆอยู่นะ คือนางเนี่ย นางค่อนข้างเป็นคนที่ แหม ยึกยักยึกยักอะ ไม่ให้มัน ไม่ให้มันง่าย ไม่ให้มันเร็วนะคะ นางก็จะดึงตัวเองตลอด ถ้ารู้สึกว่ามันเร็วเกินไป ถ้ารู้สึกว่าเขา action เกินไป เขาจะเริ่มละ เขาจะเริ่มถอยแล้วนะ เนี่ย คนคนนี้เป็นแบบนี้นะ ถ้าเขารู้สึกว่า เอ้ย มัน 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 มันไปเร็วแล้ว เร็วแล้วฉันอะ เอ่อ เหยียบคันเร่งเร็วไปแล้ว รีบเหยียบเบรกตัวเองทันที เขาเป็นแบบนั้นนะคะ นั่นเอง เขาค่อนข้างที่จะชอบฮีล ชอบอยู่กับตัวเอง คือทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองผิดพลาดนะคะ ไม่ให้ตัวเองผิดพลาด ทำเหมือนไม่สนใจแต่จริงๆรัก เลิฟเวอร์ไปแล้วจ้ะ นะ เอาจริงๆคนคนนี้เขาอาจจะกำลังสับสนก็ได้ว่า เอ๊ะ เขารักคุณหรือเปล่า มันใช่ความรักไหม เขารักคุณไหม เพราะว่าเขาคิดว่าเขารักใครไม่เป็นแล้วนะเนี่ย นะคะ หรือว่าเขาอาจจะเป็นคนที่รักใครยาก คืออะถ้า ถ้าสมมุติว่าเขามีปัญหากับคุณ เขาทะเลาะกับคุณ เขาก็บอกว่าเขาไม่รักคุณแล้ว คือเขาเอาใจออกมาจากคุณแล้วแหละ เขาไม่มีความรู้สึกกับคุณแล้ว แต่จริงๆอ่ะ มัน มัน มันแค่ซ่อนไว้ มันแค่ซ่อนไว้ เพราะว่ามันแค่กลัวว่าตัวเองจะเจ็บ กลัวว่าตัวเองจะเจ็บปวดนะคะ มันแค่ซ่อนความรู้สึกนั้นไว้ มากกว่า จริงๆนะคะ อ่ะ ทีเนี้ยคุณก็ดันไปมีผลกับเขาเหลือเกินไง ไปดันมีเสน่ห์ยั่วๆกับเขามาก เฮ้ย แปลกนะคะ เออ พอ พอเขาพยายามแบบเนี้ย พยายามไม่สนใจแต่พลังงานของคุณก็ดึงดูดสูงเหลือเกินนะคะ นะ มันเหมือนมีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกหวงอะ หวงไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว นี่ของฉัน กำลังแอค นี่ action แล้วนะ จากเด็กถือไม้เท้าเป็นอัศวินถือไม้เท้าแล้วจ้ะทุกคน เพราะนั้นถ้าคุณอยากให้เขา action มากขึ้น คนคนนี้เป็นคนขี้หวงมาก เป็นคนขี้หึงขี้หวงมาก เขาจะเก็บอาการเก่งมาก หมอฟ้าบอกได้เลยว่าเขาซ่อนอาการ แล้วเนี่ย Hanged Man ขึ้นมากับราชาถือถ้วย เก็บไม่อยู่แล้วนะ เก็บไม่อยู่แล้วนะ ถ้าคุณทำให้เขาทนไม่ได้เนี่ย ดู โผล่ออกมาแล้วเนี่ย เริ่มเก็บไม่อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีวิธีจ้ะ คนคนนี้นะ ถ้าคุณจะให้เขา action หรือแสดงความรู้สึกออกมาให้คุณได้เห็นบ้างเนี่ย คุณจะต้องมีวิธีนะคะ ไม่งั้นน่ะ เขาจะนิ่ง ทำเป็นนิ่งนอนใจเห็นปะ นิ่งนอน นอนแบบเฉย มันเหมือนคนหลับ แกล้งหลับอะ เอางี้เลยอะ ลักษณะของคนนี้คือแกล้งหลับ หลีตามองคุณ ถ้าเขาเริ่มเห็นว่าคุณเริ่มไม่ปกติแหละ เริ่มแบบ เริ่ม เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น เริ่มสนใจแต่ตัวคุณเองแล้ว เขาเริ่มรู้สึกว่ากลัว <laughs> เขาเริ่มกลัว กลัวว่าคุณจะไม่สนใจ เพราะฉะนั้นคนเนี้ยเขาหลับตาอยู่แต่เขาหลีมองคุณนะ เพราะนั้นดูว่าเขานิ่งนอนใจไม่จริง เขาหลีตามองคุณอยู่นะจ๊ะ โอเคไหม คุณน่ะต้องทำให้เขาตื่น ต้องล่อเสือออกจากถ้ำนะคะ เนาะ รอแบบสวยๆไปเลยนะ คุณต้องทำให้ คุณต้องเข้าใจคนคนนี้ให้มากๆ จริงๆก็เป็นคนขี้หึงขี้หวงมากๆนะ เป็นคนขี้หึงขี้หวงมากๆเลย แล้วเป็นคนที่แบบ อื้อหือ เอาแต่ใจ เอาแต่ใจสุดๆ คือเหนื่อยอ่ะ อ้าว ใช้คำว่าเหนื่อยอ่ะ แต่ถ้าคุณรู้จักวิธีการจัดการเขาแบบชาญฉลาดมันจะง่ายกับคุณเหมือนปอกกล้วย เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันอยู่ที่ปัญญา วิธีการของคุณนะคะ มันอยู่ที่ปัญญา เออ จริงๆนะ คุณจะซื่อใสกับคนคนนี้ไม่ได้ คุณจะต้องรู้จัก adapt รู้จักใช้ สมอง <laughs> จริงๆนะคะ เป็นเรื่องจริงเลยนะ ให้ดู ไพ่ Strength เนี่ยมี infinity อยู่บนหัวเนี่ย ก็คือการคนที่มีสติปัญญาสูง สามารถจับสิงโตได้ด้วยมือเปล่า สามารถทำอะไรแบบง่ายๆ แบบคนอื่นเขาทำยากๆ แต่คนเนี้ยถามว่ายากไหม ยากนั่นแหละ อะไรที่เขายากๆอ่ะ คนนี้จะสามารถทำได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นอ่ะ ใน random นี้นะคะ มันจะมีคนแบบนั้นอยู่ก็คือคนที่มีปัญญา เพราะนั้นทุกคนจะต้องเป็นแบบนั้น ไม่ใช่แค่คนคนนั้น ทุกคนจะต้องเป็นแบบนั้น คุณจะต้องงัด งัดข้อของคุณออกมานะคะ ว่าคุณนี่แหละเจ๋งแหละ คุณนี่แหละจัดการเขาได้นะคะคำพูดซ้ำๆกับตัวเองในเรื่องดี ไม่ ฉันโง่ ฉันไม่ ฉันไม่รู้เรื่อง หยุดพูดคำนี้ หยุด stop นะคะ คุณต้องบอกว่า ฉันโคตรฉลาด ฉันจัดการทุกอย่างได้ ฉันรับมือกับทุกอย่างได้ดี ฉันแก้ไขสถานการณ์ได้ดี นะ ชื่ออะไรแฟนของคุณ เอ่ยชื่อเขา ฉันบอกได้เลย เธอไม่ทันฉันหรอก นะ เธอไม่ทันฉันหรอก ฉันรู้จักเธอ ฉันรู้จักเธอตั้งแต่อดีตชาติละ ฉันรู้จักเธอดี ฉันเคย ฉันรู้จักเธอ เรารู้จักกันมาก่อน เออ เธอจำได้ไม่ได้ ฉันจำได้ คือพูดอะไรก็ได้นะ คือต่อให้คุณไม่ได้ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย ไม่รู้หรอก ไม่ต้องพูด ไอ้ที่ไม่รู้เรื่องไม่ต้องพูด พูดแต่สิ่งที่ตัวเองอยากรู้ก็พอ นะคะ รู้ไหมว่าคุณจะเกิดปาฏิหาริย์กับคุณ คุณจะเริ่มรู้จักเขามากขึ้น จิตมันจะเริ่มตื่น อ้าว เธอ เออ ใช่ใช่ จิตมันจะไปค้นเอง จิตของเราเนี่ยเหมือน memory card มันสะสมทุกเรื่องราวในอดีตชาติของคุณนะ เหมือนโทรศัพท์ของเราเราไม่รู้หรอกว่าเราเก็บรูปอะไรไว้บ้าง นอกจากเราจะไปค้นดูย้อนไปดู ใช่ไหม โทรศัพท์ของคุณเนี่ย คุณจำได้ป่าวว่ารูปไหนบ้าง จำไม่ได้ เก็บนานแล้ว บางทีรูปตั้งนานแล้วเราจำไม่ได้แล้ว นอกจากว่าคุณจะไปเลื่อนดู ทีนี้จิตของเราเหมือนกัน จิตของเราก็จะเลื่อนละทีเนี้ย หาข้อมูลละ เออ ใช่ คนเนี้ยเรารู้จักเขาดี เออ เนี่ย เนี่ยเป็นแบบนี้แบบนี้ เขาจำกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลย เรื่องของจิตเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ คุณเคยรวย คุณเคยฉลาด นะคะ บางคนเนี่ยเคยฝัง ฝังสมบัติไว้ตรงไหนในอดีตชาติเนี่ยนะ เอาสมบัติไปฝังไว้อย่างเงี้ย อาจจำไม่ได้นะคะ แต่จิตมันจำได้ <laughs> ถึงบางคนมันถึงแบบมีพวกนักค้นสมบัติเกิดมาอะไรแบบเนี้ย มันมี มันมีบางทีอ่ะ แบบไปขุดเจออะไรแบบเนี้ย ไม่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นอะไรก็ตาม ถ้าคุณอยากรู้อะไร คุณให้พูดกับตัวเอง พูดกับตัวเอง เดี๋ยวจิตเขาจะไปค้นเอง ไปค้นหาข้อมูลเองนะคะ ไปค้นเองเนาะ จะช้าหรือเร็วยังไงก็ได้คำตอบนะคะ แล้วคุณจะมีปัญญาในการจัดการกับคนคนนี้ มีสติปัญญากับการจัดการกับคนคนนี้ โดยที่คุณก็งงกับตัวเองว่า เออ ทำไมฉันทำได้วะ ทำไมฉันทำได้ ลองใช้ดูนะนะคะ ลองโปรแกรมจิตตัวเองดูนะคะ นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้น action ของเขาเนี่ย มันเป็นการที่เขาทำเมินเฉย นิ่งเฉยกับคุณ แต่เขาหลีตามองคุณอยู่ action ของเขาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณยั่วยั่วล่อเสือออกจากถ้ำนะคะ เออ แล้วเขาทนไม่ได้อย่างแน่นอน ออกมาน่ะ ออกมาแน่นอนนะคะ เออ เนี่ย ออกมาให้เห็นแน่นอน เพราะฉะนั้นการแสดงออกของเขาจะเห็นมากเห็นน้อย ก็อยู่ที่คู่ใครคู่เขาคู่ใครคู่มันนะคะ แต่หมอฟ้ามองว่าเขาอะจะแสดงออกน้อยนิด แต่ถ้าคุณรู้วิธีการจัดการ คนคนนี้คุณจะได้เห็นธาตุแท้ของเขานะคะ ความรู้สึกที่แท้จริงของเขาที่มีต่อคุณ คุณจะได้เห็นแน่นอนเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรดีๆกำลังจะ spiritual connection จิตของคุณผูกกับเขาได้ด้วย เพราะฉะนั้นการที่คุณโปรแกรมจิตตัวเองเนี่ย มันจะทำให้คุณได้ค้นเจออะไรบางสิ่งบางอย่างแน่นอนนะคะ นั่นเองเนาะ อืม เป็นอะไรมากกว่าที่ตาคุณเห็นนะคะ เป็นอะไรมากกว่าที่ตาคุณจะเห็น เออ ความสัมพันธ์ในแบบที่คุณออกแบบนะคะ นั่นเอง เห็นปะฉันกำลังคิดถึงคุณอยู่ในขณะนี้ความรักของคุณเติมเต็มฉันด้วยแสง ฉันรักคุณเพราะเขามีจิตที่ผูกพันกับคุณมาก คือสองกายหัวใจเดียว จิต twin flame อารมณ์ทำให้การรับรู้ขุ่นมัวจะต้องรักความขุ่นเคืองจะเห็นทุกอย่างชัดเจนมาก เพราะว่าจิตของคุณและเขาเนี่ยเชื่อมโยงกันได้ด้วยนะจ๊ะ จะบอกให้ เพราะฉะนั้นนิ่ง นิ่ง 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 อย่าเพิ่งตัดสินอะไร นิ่งก่อน นิ่งก่อน ก่อนที่คุณจะตัดสินอะไร คุณต้องนิ่งก่อน ถามตัวเอง อยู่กับตัวเองนะคะ อืม เพราะเขาคือคุณ คุณคือเขานะคะ เร็วๆนี้จะมีการพยายาม แสดงออกทางความรู้สึก แต่มีซ่อน มันเหมือนมันมันจะพูดยังไงอะมันแสดงออกไม่ได้เยอะหรอกนะ ซ่อนบ้างแสดงออกบ้าง ซ่อนบ้างแสดงออกบ้างนะ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังอยู่นั่นแหละ แต่เขาบอกว่าให้คุณเชื่อและศรัทธานะคะ สำคัญที่สุดเลย love yourself first พลังงานของคนที่รักตัวเองเป็นพลังงานขั้นสูง เป็นพลังงานขั้นสูงนะคะ คนที่รักตัวเองจะบารมีสูง พลังงานขั้นสูง แล้วคุณจะสามารถดึงดูดในสิ่งที่คุณปรารถนาได้ด้วย เขาจะอยากอยู่ใกล้คุณ เพราะฉะนั้นสังเกตได้พลังงานของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาดูห่างเหินคุณจังวะ เอ๊ะ ทำไมก่อนหน้านี้เขาก็ดูใกล้ชิดคุณจัง ช่วงนี้ทำไมดูห่างเหินกันจัง ให้สังเกตพลังงานของตัวเอง เพราะว่าคุณคือคู่จิตวิญญาณนะคะ เพราะฉะนั้นจิตของคุณตอนนี้เป็นยังไง พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงนะคะ นั่นเองเนาะ อืม นะคะ รักษาระดับพลังงานของตัวเอง แล้วก็ยกระดับพลังงานตัวเองด้วยนะ ไปค้นหาใน YouTube Google นะคะ การยกระดับจิตวิญญาณ การพัฒนาจิตวิญญาณนะคะ นั่นเองเนาะ เออ นะ หมอฟ้าก็ทำออกมาบ้าง แต่ว่าเราก็ต้องไปศึกษาเพิ่ม ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนาะนะคะ เออ ต่อให้มีคนมาบอกเรา แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลา หรือเอาชนะกรรมเก่าไม่ได้อะ ก็ไม่ ก็บางทีอะเหมือน เหมือนพูดไปไม่สนใจ ทำไมบาง ทำไมบางคนแค่พูดนิดหน่อยเขาสนใจมาก เฮ้ย เขาชอบมาก เขาอยากศึกษาเรื่องนี้มาก แต่บางคนเหมือน เหมือน เหมือนไม่ได้ยินเลย เหมือนไม่ได้ยินเลยนะคะ เออ บางคนบอกรู้จักหมอฟ้ามานานมากนะ ตั้งแต่หมอฟ้าเปิดช่อง แต่ไม่รู้เรื่องของจิตวิญญาณ ทั้งที่หมอฟ้าพูดเกือบทุกคลิปนะคะ นั่นเอง เพราะเขาไม่ได้ยิน ไม่ได้ฟังนะคะ เพราะมันยังไม่ถึงเวลาของเขา หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรขัดขวางอะไรก็ได้ เขาต้องสู้ด้วยตัวของเขาเอง ถึงได้บอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน บางครั้งเราอาจจะกำลังอยากเสิร์ชหาคำว่าการพัฒนาจิตวิญญาณ แต่อาจจะมีบางอย่างมาขัดขวาง ไปรษณีย์มา ลูกร้องไห้ หรืออะไรก็ตามมาขัดขวางเรา เราลืมไปแล้ว จบ ไม่ ไม่ได้ทำอะไรเลย จบ นั่นแหละ จิตต้องตั้งมั่น ฟังคลิปนี้ไปเนี่ย หมอฟ้ากำลังโปรแกรมจิตคุณอยู่ จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม หมอฟ้าอยากให้คุณมีจิตที่ตั้งมั่น จิตที่มันยิ่งใหญ่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด อย่าให้อะไรมาขัดแข้งขัดขาคุณนะคะ แล้วคุณจะมีชีวิตที่เหนือกว่าเดิม เปลี่ยนไปจากเดิมอย่างแน่นอนนะคะ นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นคุณคือเจ้านายตัวเอง คุณคือคนที่สร้างสรรค์ชีวิตตัวเอง รังสรรค์ชีวิตตัวเองนะนะคะ อย่าให้เสียงใครมันดังกว่าเสียงของคุณนะคะ นะ เสียงภายในนะคะของคุณเนาะ เอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องราวอะไรนะคะ คุณและเขาเนี่ยเป็นอะไรที่ตัดขาดกันยาก เพราะ spiritual connection เราเป็นจิตวิญญาณที่เชื่อมกันได้ด้วย แต่สิ่งสำคัญอย่างที่หมอฟ้าบอก no place like home ก็คือการพาจิตกลับบ้าน การพาจิตกลับบ้านก็คือการพัฒนาจิตวิญญาณตัวเอง การรู้ตัวตนของตัวเองนะคะ เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการได้จริงๆ เมื่อคุณไปถึงตรงนั้นนะคะ นั่นเอง ทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณไม่มีอะไรบังเอิญเลย เป็นเพราะคุณนั่นแหละ ตัวคุณนั่นแหละที่เป็นคนรังสรรค์ชีวิตตัวเองนะคะ เป็นคนที่สร้างชีวิตตัวเองจริงๆ อืม คนนี้เป็นคนที่จิตใจดีนะนะคะ การรักตัวเองไม่มีอะไรบังเอิญ เพราะว่าจิตวิญญาณของคุณมันเป็นเป้าหมาย Life Purpose แล้วก็เรื่องของจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นเป้าหมายของคู่ของคุณ เพราะมันเป็นคู่ twin flame เนาะนะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นจริงๆ แล้วคุณจะใกล้ชิดกันมากขึ้น คุณจะรักและอยากใกล้ชิดกันมากขึ้น มันเป็นพลังงานดึงดูดนะคะ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรบังเอิญจริงๆนะคะ ทุกคนที่มาดูดวงกับหมอฟ้าที่เขาตั้งใจทำจริงๆ และหลายคู่เจอปาฏิหาริย์รักจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อยากบอกทุกคนว่ามันเป็นของฟรีแล้วมันอยู่ในตัวคุณนั่นน่ะ มีค่ามหาศาล Love yourself first ค่ะ รักตัวเองให้มากๆนะคะ มันมีค่ามหาศาลเกินกว่าที่คุณจะพรรณนาได้เลย จิตของคุณเนี่ยไม่ธรรมดามากนะคะ นั่นเอง ธรรมะคืออะไร ธรรมะ เวลาที่ทุกคนไปบวชไปอะไรเนี่ย เขาไปทำอะไรกัน ไปฝึกจิตใช่ไหม ไปนั่งสมาธิ ไปสวดมนต์ ไปอะไรก็ตาม มันคือการไปฝึกจิตนะคะ เพราะนั้นไม่ต้องไปบวชก็ได้ ฝึกอยู่บ้านก็ได้นะ <laughs> นะคะ แค่ทำ แค่ตั้งใจอะ เออ นะ ใจจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวอะ ตั้งใจให้มันได้อะ ลุกขึ้นมาให้ได้ อย่าให้อะไรขัดแข้งขัดขาตัวเองนะ อย่าให้เจ้ากรรมนายเวรหรือกรรมเก่ามันขัดแข้งขัดขาตัวเอง เราจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ ทิ้งของเก่าให้ได้ รักเคารพตัวเองนะนะคะ มันมีอะไรมาก คุณคือกุมคนที่กุมชะตาชีวิตตัวเองหมอฟ้าชอบไพ่ใบนี้มากนะ เป็นคนที่เสกสรรสร้างชีวิตตัวเอง แม่มด แม่มดเป็นคนที่เสกสรรสร้างชีวิตตัวเอง เคารพตัวเอง กุมชะตาชีวิตตัวเอง สุดยอดพลังไพ่ขอบคุณมากนะคะ แล้วคุณจะเจอรักแท้ รักแท้ในที่นี้คือใคร ตัวคุณนั่นแหละ ไปส่องกระจกดูเนาะ นะ มีคนชอบถามจังเลยนะ มาดูดวงเมื่อไหร่จะเจอรักแท้ <coughs> ไปส่องกระจก คนนั้นแหละ คนนั้นแหละ รักคุณมากกว่าใครนะคะ คนนั้นแหละคือรักแท้ของคุณ แล้วเมื่อคุณเจอเขาเมื่อไหร่ คุณเข้าไปค้นไปเจอไปโอบกอดเขาเมื่อไหร่ โลกภายนอกก็จะส่งคนที่โอบกอดคุณด้วยรักแท้เหมือนกันนะ หมอฟ้าเป็นกำลังใจให้ ทุกอย่างคือพลังงานลูกนะคะ เนาะ อืม มีความสุขมากๆ ขอบคุณค่ะ